อีกหนึ่งประเด็นครับที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างมากในโลกออนไลน์กรณีที่ศพทหารกัมพูชาที่เสียชีวิตจากการสู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาแต่ไร้การเหลียวแลจากรัฐบาลเริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าโดยไม่มีการมาเก็บศพกลับไปให้ครอบครัวผู้สูญเสียขณะในโลกออนไลน์ครับได้มีการแชร์โพสต์ของ เฟซบุ๊ก ปรายพันแสงนักเขียนหญิงชื่อดังที่ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงสาเหตุที่กัมพูชาปฏิเสธการรับศพของทหารตัวเองที่เสียชีวิตจากการสู้รบกับไทยจนขณะนี้เริ่มส่งกลิ่นเหม็นเน่าโดยระบุข้อความว่าเมื่อคืนดูคลิปชาวกัมพูชาไลฟ์สดตามหาคนในครอบครัวที่หายไปมีคนไทยไปคอมเมนต์เยอะมากชาวไทยบางคนหน้าตาเอาภาพมาเปรียบกับเชลยศึกที่ทหารไทยคุมตัวว่านี่ใช่หรือไม่บางคนว่าหน้าเหมือนเป๊ะเหมือนจะใช่จริงๆด้วยมีบางคนเข้าไปด่าหยาบคายบ้างแต่เป็นส่วนน้อยแสดงว่าคนไทยคงมีความเห็นใจหัวอกประชาชนตัวเล็กๆในฐานะผู้สูญเสียอยู่บ้างจู่ๆครับก็มีคลิปเด้งมามีชายไทยคนหนึ่งที่บ้านอยู่แถวแนวสู้รบได้ถ่ายคลิปตอนดึกอัดคลิปเสียงหมาหอนเกลียวกราวตลอดแนวโดยมีเสียงบรรยายว่าตั้งแต่สู้รบเป็นอย่างนี้ทุกคืนหมาหอนไม่หยุดและส่งกลิ่นเหม็นเน่า ด้านพลตรีวันชนะสวัสดีรองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยพูดในรายการโหนกระแสล่าสุดว่าตอนนี้ชาวบ้านในกัมพูชากำลังตามหาคนหายจำนวนมากว่าสามีเขาอยู่ที่ไหนเพื่อนของเขาอยู่ที่ชายแดนก็บอกว่าเริ่มได้กลิ่นศพซึ่งจากการรายงานของกองทัพภาคที่สองระบุว่าในการปะทะที่ภูมะเขือทหารกัมพูชาเสียชีวิตสิบนายและทหารไทยได้ยึดอาวุธยุทโธปกรณ์สิบเอ็ดรายการรวมถึงโทรศัพท์เจ็ดเครื่องที่น่าสนใจคือศพที่ถูกทิ้งไว้หลายจุดไม่ใช่แค่ภูมะเขือจุดเดียวแต่มีกล่าวถึงเกลื่อนหลายพื้นที่ตามแนวสู้รบแต่กลับไม่มีใครไปเก็บส่งญาติพอทหารไทยช่วยเก็บให้กลับถูกปฏิเสธการรับคืนอ้างไม่ใช่ทหารของกัมพูชาการปฏิเสธรับศพของทหารกัมพูชาไม่ใช่แค่กรณีเดียวแต่เป็นระดับนโยบายหรือปฏิบัติที่เป็นระบบดูจะเหมือนเป็นเรื่องที่ผิดธรรมดาอย่างยิ่งเอาจริงนี่เป็นเทรนด์ใหม่ของสงครามรัสเซียก็ทำแบบนี้คือทิ้งศพเลยด้วยให้เหตุผลว่าทิ้งศพไปเลยดีกว่าเพราะมันมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าเยอะ โดยปลายพันแสงครับก็ได้นำไปเปรียบเทียบกับสงครามยูเครนรัสเซียโดยอ้างอิงข้อมูลว่าปูตินได้ลงนามในกฎหมายให้ครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตได้รับเงินชดเชย เจ็ดล้านสี่แสนสองห มื่นหนึ่งพัน รูเบิลหรือราว สาม ล้านบาท เป็นเงินก้อนเดียวครั้งเดียว บวกกับค่าชดเชยรายเดือนต่อเนื่อง รวมกับการจ่ายเงินจากภาคส่วนต่างๆ และประกันภัย จำนวนเงินชดเชยรวมสำหรับทหารที่เสียชีวิต หนึ่ง คนจะอยู่ที่อย่างน้อย สิบสี่ ล้านรูเบิลหรือราว ห้าจุดเจ็ด ล้านบาท และสำหรับทหารที่บาดเจ็บจะได้รับเงินชดเชย สาม ล้านรูเบิลหรือราว หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ตัวเลขดูดีแต่ในความเป็นจริงก็มีกลยุทธ์มากมายในการหลีกเลี่ยงการจ่ายเงิน โดยการรายงานว่าการหายไปในการปฏิบัติการก็จบเรื่อง ปรายพันแสงยังระบุอีกว่าการจัดการศพทหารในรัสเซียเป็นภาระค่าใช้จ่ายขนาดใหญ่ในปีเดียว กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ถึงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ รัสเซียจ่ายเงินให้ทหารและครอบครัวผู้เสียชีวิตบาดเจ็บประมาณ สองจุดเจ็ดห้า ถึง สาม ล้านล้านรูเบิล ซึ่งเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของรัสเซียหากคำนวณจากประมาณการผู้เสียชีวิต หนึ่งแสน คน และผู้บาดเจ็บ สี่แสน คน การจ่ายเงินครั้งเดียวจะรวมเป็น สองจุดสาม ล้านล้านรูเบิล ซึ่งเท่ากับ หกเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณปี สองพันยี่สิบสี่ ปรายพันแสงชี้ว่า หลักการไม่มีศพไม่มีปัญหา จึงช่วยประหยัดงบประมาณจำนวนมาก เพราะนอกจากเงินก้อนเดียวยังมีค่าชดเชยรายเดือนต่อเนื่องที่ต้องจ่าย นอกจากนี้การไม่ยอมรับตัวเลขผู้เสียชีวิตที่แท้จริง ยังช่วยลดแรงกดดันทางการเมืองภายในประเทศได้อีกทาง ในเหตุการณ์ระเบิดที่ฐานทัพในจังหวัดกำปงสปือเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ทำให้ทหารเสียชีวิต ยี่สิบ นาย นายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนมาเน็ตได้ให้มั่นคำสัญญาว่ารัฐบาลจะออกค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพและให้การชดเชยแก่ผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ แต่ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าจะมีการจ่ายอัตราใดๆ สำหรับศพทหารกัมพูชาในการสู้รบไทยกัมพูชาล่าสุดนี้ เหตุผลที่กัมพูชาปฏิเสธรับศพหรือทิ้งศพไว้ในสนามรบ อาจจะไม่ใช่เรื่องเงินเป็นหลัก แต่อาจจะเป็นเรื่องความภาคภูมิใจของชาติที่ไม่ต้องการยอมรับความพ่ายแพ้ อาจเป็นความพยายามในการรักษาเอกลักษณ์ของรัฐบาลใหม่ฮุนมาเน็ต ซึ่งยิ่งดูแปลกและไร้เหตุผลมากกว่ารัสเซียเพราะรัสเซียอย่างน้อยยังมีแรงจูงใจทางเศรษฐกิจที่เราพอเข้าใจได้ หรืออาจเป็นเทรนด์ของสงครามยุคใหม่ที่ผู้นำประเทศผุดไอเดียขึ้นมาตรงกันว่าทิ้งศพไปเลยดีกว่า เพราะมันมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่ากันเยอะ